แล้วก็ไป
กระเป๋าล้วงเป็นไงล้วงแล้วเป็นไงบ้างพี่ล้วง
กระเป๋าลงลึกสบาย
ลึก
พ้นเลยเนี่ย
ลึกดี
ไม่ต้องกลัวลึกดีครับลึกดี
ไหนลองล้วงสุดมือหน่อยพี่
ถึง โอ้โอ้เลือกแบบยังเอียงต้องเอียงจะตะแคงเอียงเลยครับ
โอ้โหต้องเอียงไหม <laughs> ต้องเอียงฮะต้องเอียง ก้นเป็นไงบ้างครับก้น
ก้นก็สบายเป้าสบายครับไม่ตึง
เป้า สบายไม่ตึงนะ
ไม่ตึงครับไม่ตึง
ยังเหลือนะพี่นะ
เหลือ
นี่คือน้ำหนักที่100เท่าไหร่นะ
115
นะครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ สวัสดีครับสวัสดี
ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเลยนี่รีวิวกางเกง ขาสั้นรุ่น Black Edition นะครับBlack Edition อันนี้ไซส์ใหญ่สุดของเราพี่ตุมตามใส่ไซส์อะไรครับอีกรอบหนึ่ง
50ครับ
50โอเค
ตอนนี้ใส่50
คำถามเนาะ
ครับ
ก็เป็นไงบ้างบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าไซส์ประมาณพี่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับขอโทษ
ตอนนี้น้ำหนัก115 นะครับ
115 ใส่เสื้อ 3X
3X
โอเค
ใส่เสื้อ 3X
กางเกง
L 50
ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างพี่พูดเลยเป็นยังไงบ้าง
ใส่แล้วนะครับ
ไม่ต้องอวยกันนะเอาคิดว่า
เอานั่นเลย
เป็นกางเกงอะไรก็ได้
ใช่
โอเค
ครับใส่แล้วสบายมาก ตอนนี้ที่พี่เจี๊ยบทำมาโอเค เนี่ยใส่แล้วใส่
กล้องลองดูหน่อย
สบายมากนะครับ
พี่ลองหมุนหน่อยเอวเป็นไงบ้าง
เอวสบายครับใส่สบาย
เอวโอเค
เอวโอเคเอวโอเค
ความยาวขา
นะครับความยาวขา
โหด้านข้างมีโลโก้ป้าย
นี่นะครับแล้วก็ไป
กระเป๋าล้วงเป็นไงล้วงแล้วเป็นไงบ้างพี่ล้วง
กระเป๋าลงลึกสบาย
ลึก
พ้นเลยเนี่ยพ้นลึกมากใส่กระเป๋าตังค์นี่ไม่ต้องกลัวหล่น
ไม่ต้องกลัวหล่นนะ
ไม่ต้องกลัวหล่นนะครับ
ลึกดี
ไม่ต้องกลัวลึกดีครับลึกดี
ไหนลองล้วงสุดมือหน่อยพี่
ถึง โอ้โอ้เลือกแบบยังเอียงต้องเอียงจะตะแคงเอียงเลยครับ
โอ้โหต้องเอียงไหม <laughs> ต้องเอียงฮะต้องเอียง หมุนนะหมุน
หมุน
หมุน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 ดูด้านหลังหน่อยครับด้านหลังหน่อย
นี่ครับ
ก้นเป็นไงบ้างครับก้น
ก้นก็สบายเป้าสบายครับไม่ตึง
เป้า สบายไม่ตึงนะ
ไม่ตึงครับไม่ตึง
ยังเหลือนะพี่นะ
เหลือ
นี่คือน้ำหนักที่100เท่าไหร่นะ
115ครับ
115สะโพกเป็นไงครับสะโพก
115 สะโพก ใส่สบาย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 
ใส่สบายโอเคความยาวขา
ไม่ตึง ความยาวขา
หมุนนะพี่หมุนกลับมาอีกรอบหนึ่งหมุนนะครับหมุนกล้องพยายามดู
เลยหัวเข่าโอเค นะนี่
ก็อยากให้เห็นภาพจริง
นะ นะ
การใช้งานจริงของพี่ที่ว่าไซส์ประมาณเนี้ย 3X L 50
เอว50
แต่จริงๆแล้วผมมี เล็กกว่านี้ลงมานะนี่คือสูงสุดอยู่ที่ บวกลบคือ50 52
50 ใช่
พี่ตุมตามโอเค
โอเค
เปรียบเทียบแล้วก็เปรียบเทียบกับกางเกงยีนกับแบรนด์อื่นๆเป็นไงบ้างเปรียบเทียบดูแล้วรู้สึกเราโอเคไหม
โอเคเลยครับของพี่เจี๊ยบนี่โอเคมาก ไม่ต้องไม่
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรก
ที่ว่าอัปเกรดรุ่นนี้นะรุ่นพัฒนา
ที่ รอหลังจากรอมานานอยู่
พี่เป็นคนบอกว่า
อืม
อยากได้ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่
แต่ก่อนเคยทำแต่มันยังไม่ค่อยถูกใจผมนะแต่นี่คือ
น่าจะถูกใจ
รุ่นนี้ใช้ได้
ตัวนี้ใช้ได้ใช่
ผ้า ชอบไหมผ้า
ผ้านิ่ม ชอบผ้านิ่มผ้านิ่มเป็นลายเส้นไม่หนาไม่บางใช่ใช่
ไม่หนาไม่บางไม่หนาไม่บาง
แล้วพี่จะบอกทนทน
ทน ทน
ทนทนนะครับทนทนดู
แห้งเร็วด้วยนะข้อดี
ก็ดีแห้งเร็ว
เอาสรุปเลยพี่เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าไซส์ใหญ่ๆอย่างพี่เนี่ยอยากจะได้กางเกงขาสั้น
อือฮึ
กระเป๋าข้างดีๆสวยๆสักตัวหนึ่งคิดว่าแนะนำมาอะไรกับเขา
ครับ อืมก็แนะนำต้องมาที่นี่
คิดว่าประมาณ มาที่นี่
ต้องมาที่นี่แนะนำมาต้องมาที่แพลทินัม
อ๋อแต่ก็มีนะ สั่งได้ทำเพจได้
สั่งได้ทางเพจได้
หรือ
จะมีพี่เจี๊ยบบอกจะมีถึงเอว52เลย
52ใช่ใช่
ตอนนี้จะก็ค่อยจะเริ่มผลิตทำ
ก็พอแล้วนะพูดถึง 52
พอไหม 52พอแล้วผมว่า
ถ้าเกิด 5X นี่ ไม่ไหวละ เนาะพี่ต้องกินเข้าไปอีกนะ จริงๆจะให้พี่ใส่48ด้วย
ได้48
จริงๆก็ใส่ได้
น่าจะใส่ได้น่าจะใส่ได้อยู่
แต่มันจะดูแบบมันจะ กลัวจะหลวมเนาะ
จะหลวมไปอ๋อจะแน่นะ
เฮ้ยกลัวจะแน่นพูดผิดเนาะกลัวจะแน่นไปกลัวจะหลวมไม่ใช่มันจะแน่นไป
ต้อง ไปทำรถอีกต้องไปทำรถอีกแล้ว
<laughs> ต้องลดอีกจะเบื่อตอนลดน้ำหนัก
ต้องไปรถอีก นะ ใช่
ถ้าใครอยากจะ เนี่ยครับหุ่นนี้ทรงนี้อย่ามองผมนะนี่ของผมนี่ผมใส่รุ่นนี้เดี๋ยวจะมีรุ่นนี้ ทรงกระเป๋าปักหน้านี่ก็จะมีเวอร์ชัน2ออกมาอันนี้ก็แก้อยู่
อ่า
ก็ใครอยากจะได้กางเกงรุ่นนี้ไซส์ใหญ่ก็
ครับมาได้
มาได้ครับพี่ตูมตามแพลตินัมชั้น4
ที่แพลทินัมชั้นสี่ ชั้นสี่
อันนี้นะแต่ก็สาขาทั่วประเทศนะครับ
นะครับ เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน ถ้าปิดอ่ะ
ถ้าปิดก็
โควิดปิดโควิด
ถ้าโควิดก็
<laughs> รอบ2
ออนไลน์
ออนไลน์ครับถ้าปิดออนไลน์
ออนไลน์ได้อยู่ได้ออนไลน์ครับ
สุดยอดเลยนะพี่ไม่ได้เตรียมเลยนั่นแหละ
ออนไลน์ครับ
<laughs> โอเค
สั่งกับพี่เจี๊ยบได้ออนไลน์
ก็ ขอบคุณพี่ตูมตามเท่านี้นะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะพี่ขอบคุณมากสวัสดีครับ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 
24 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ